อ๋อ
เทียนคือบ่ใจมัน
ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ วันนี้มาไหว้ปู่ขอพรจากปู่นะคะวันที่15นะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ฝนตกชุบเนาะค่ะ เมื่อกี้ยางเกือบหมื่นเนาะค่ะก็เลย พาลูกๆหลานๆมาขัดด้วยเนาะค่ะไหว้เพิ่นก่อนแล้วก็ ทำความสะอาดให้เนาะค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเฮาก็จะจุด ประทัดนะคะหลายๆคนก็จะจุด ได้ประทัดเนาะค่ะ อยากได้ประทัดประทัดตุงแห้ง งวดที่แล้วนะคะ เข้า ออมสินธกสนะคะสำหรับเลขประทัดนะคะ แล้วก็ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ เข้าตรงๆเลยนะ
อยู่ดอก
เข้าตรงๆเลยนะคะ
อยู่
แม่กู้ก็ได้
จอไหม
กราบบ๊ายบายแล้ว
แก้ว
โทรศัพท์ไประวังตก เอา เอาปิดเท่านังน้ำ
นั่นมาฉีดนี่นะนั่น มาล้างออกไหม เหมือนได้นี่
ออกสิ มึงน่ะออก
มันคือบ่ปล่อยน้ำตก
โมโหเปิดจังเลยบุ
จัก
ปล่อยดอกนี้เอาเวลากัน
บ่มันมีสวิตช์ปล่อยอยู่
เข้าใจทำงานได้หรือยังสวิตช์ พร้อมใช้งานไหม
ต้องมีน้ำ น้ำมันหลาย
เราไม่รู้ไง
หาที่นี่ขนาด
ยังไว้ที่ตรงนั้นบอก
ใช่ใช่ใช่
เปิดมาเปิดมาเปิดมาดึงสายยาง
มันบ่ฮอด
นี่แม่มาว่างนี่นะแม่มาวางเนี้ย นี่มาของขากล่องเนี้ยมาวางเนี้ย นี่ถึงมา
มีเสียง
บีบกันบีบ
ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่าง
นั่งลงบีบ
เป็นว่าอ่านขาที่
บัดครึ่งนึงคือบีบดีแค่
เป็นบ่
บ่เราเบิ่งน่ะ
เราบีบซ้ำได้นะ
เอามาแต่เป็นฟองน้ำ
มันบ่ได้ดอกต้องให้เป็นมากก่อน เอาบ่รู้ไง
ที่มันจะทอดเทียนไปแล้ว
เอารู้สวิตช์มันบ่ยากดอก
จุดธูปเสร็จแล้วนะคะ จุดธูปเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะจุดประทัดนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้จุด ธูปตัวเลขด้วยนะคะธูปตัวเลขตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ
ผมอยู่กับที่นะ
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่เอากุกุน่ะมันจังไงนี่ เอาเลิศ
นะ มันไปในสาเพียงเดียว
ได้ให้เดี๋ยวก็ได้นั่น
เอา ไปหลักกลับไป
ที่หมองเก่าเลย นั่นบ่ ตั้งนะมันฝนตกมันตั้งบ่อยู่ ตั้งให้ขาดเลยบึ้งอยู่ ไอ้เปียกมันเปียกมันหยังดอกมันแห้งให้ฝนตกเนาะ โอ้คือเฮ็ดเป็นบ่
เขาทาบ่
เออ
เปิดเองเลยมันโต๊ะก็ดี
เฮ็ดจังไดวะ
เปิดสวิตช์ขึ้นรถเหรอ
แน่นอน
นี่ค่ะ ตอนโอ้ย มันมาอยู่ไว้
เอาปูนน้องมึงด้วย มาอยู่ดอกมันเปียกนะวะฝนตก
เพิ่งเก่าโคกไปอัน เพราะว่ามันบ่งามเหมือนมองอันหลังพระแม่ธรณี นะขึ้นแบบดอกไม้งามๆก็สิใช่อยู่
เออเพิ่นเฮ็ดก็ว่าเพิ่นงามแหละ
แต่ว่าพระแม่ธรณีน่ะงาม
ต้นไม้หลายโพด ตอนนี้เลขธูป เอาเปิดติ๊บเข่าแม่เปิดติ๊บเข่าแม่ เห็นบ่เห็นบ่ เลขธูปตอนนี้95แล้วนะคะสวยมาก9แล้วก็5แล้วนะปีศาจทึ่งๆทีนะ ทำความสะอาดนะคะ จุดเลย ไปจุดประทัดเลย
เอาล่ะ
ปูน
เองเขา
ค่ะ
เอาล่ะข้างไหน
ตะเกากับคำผ้าผ้าโชคนี่ละเป็นผู้จุด
ฝากเพื่อนไม่ไร
ลูกชายเพิ่งกลับมาจากฝึกงานเนาะ
ปวดเอามันปวดมัน
แม่ก็เลยไหวว่านมาคัด ว่าแม่นอัน
เงินมันเงินพอแล้ว
ใส่เพิ่นได้ค่ะเพิ่นมาเอง
ต้องเอานะ
มาเองก็เลยว่าสั่นมาแล้วก็มาคัดอันนี้ให้แม่แน่ เอามาทางไหมเอาอันนี้เอาลงไหมเอาลงมาแล้วก็จุด อาจจะเพิ่งอย่าเพิ่งมันสีบ่มันสีอันนี้บ่ ได้ได้เนาะ
ก็เป็นหยังกันในครอบครัว แย่งไหนมันเมิน
มันเศร้ามือน่ะละ จังตื่นเต้นได้ค่ะเดี๋ยวนี้สาดจังลงมา
ต้อง
95 ยังบ่เนาะ
คือมุนเลย
ยังบ่เนาะ ที่ไหนล่ะ นี่ หันละ บ่แม่นค่ะ นี่ล่ะน้องโหน โอ้ยน้ำโหน
เห็นบ่
ขาดเบิดแล้วมั้ง
ถ้าเพิ่นจุดตอนนั้นก็รักษากัน
เห็นอยู่ อุ้ย495ตัวเดียวกันเลย นั่น957ไอ้นี่นะค่ะ
38
338 495
แล้วก็มาฝากเครื่องโต๊ะนี่
ปูให้อย่างเหรอ
490
490ตรงอยู่ท่านผู้ชมแต่มานี่เด้อ เลขตัวนี้ก็ตัวนี้เดี๋ยวแม่ครู่จะเขียนอันนะให้อีกเด้อ นี่อ่ะ
บ่เห็นเอาขึ้นอีกแม่เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
ได้ปะ
มันสะท้อนแสงอ่ะแม่ค่อยเขียนมาให้เพื่อนเบิ่งก็ได้
เดี๋ยวแม่ครู่จะเขียนให้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะเขียนให้มันจะเป็น
95
495กับ38เนาะค่ะจะเป็น495กับ38อันนี้
เลขทูปก็95
เลขทูปก็95วังหันเฮาขอเนาะค่ะเฮาขอ
ก็หายัง
957
957
ทูปก็แตกด้วย
พากลางเลยทุกคน
พากลางเลยเด้อค่ะเด้อเอาอันโทรศัพท์มาถ่ายไว้เร็วมันจะหลุดก่อน เร็วเร็ว
มัน
เร็วถ่ายไว้เร็วเร็วเร็ว ถ่ายไว้ ฮะ
คนแตกแล้วแต่ว่า
ผู้ใดล่ะว่า
กันอยู่แต่ว่าคนบ่ได้แตกเลยว่าอยู่ เขาคู่กันรั่วสุดเลยป่วยยังแล้วอาจารย์ว่า แม่บ่บอกบ่กล้าวกันไปละ
โอ้
ล่างตัวก็ซ่อง
กล้อง
ต้นซ่องยังโคตรคุบอยู่เนาะ
เออ 95ค่ะ95 95 95เห็นบ่น้อ โอ้ย โอ้มันอยู่พี่โอ้ยบ่แม่นกล้องมันอยู่ทางไหนวะ
เอาไปให้
มองเห็นไหมคะ
จับกล้องตัว จับได้เลย
มองเห็นไหมคะ
ไม่จับกล้องมันอย่างนี้เลย
แต่ว่า จะไอ้นี่เด้อ เดี๋ยว นี่ค่ะ
เออ ทายอยู่ห้องแบบนี้
ตัดออกตัวเลขเบิ่งตัวเลข
เออ
เบิ่งตัวเลข
เป็น
เออมัน
38495เนาะค่ะ38495งวดวังหันมันจะเป็น553เนาะ53 578เนาะค่ะงวดนี้จะเป็น495เด้อค่ะ495กับ38เด้อเดี๋ยวแม่ครูจะเขียนให้อีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะเขียนให้อีกรอบนึงเดี๋ยวทำผ้ากันทำความสะอาด ให้เรียบร้อยเนาะค่ะเดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศเนาะค่ะชมบรรยากาศเดี๋ยวกลับค่ะ วันนี้มาขอพร พ่อปู่แม่ย่าเนาะค่ะ โอ้ยเปิดน้ำตก เปิดบ่เปลี่ยนได้ไหมครู <laughs> เพิ่นเปิดให้ลูกศิษย์เปิดให้สวยงามบ่ มาเมืองบรรยากาศน้ำกันค่ะนี่ เห็นไหมคะ ตอนนี้ ตรงศาลปู่สวยนะคะสวย สวยเด้อสมุน เพิ่นก็ยังสิพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะจะทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะเพิ่นว่าให้ท่านออกพรรษาเนาะค่ะตรงมุมโน้นยังไม่เสร็จเนาะค่ะมุมโน้นยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนะคะ ทำความสะอาดกันน้ำ นี่ค่ะ ครูทำความสะอาดนี่มุมนี้ยังไม่เสร็จนะคะเพิ่นก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะสร้าง ต่อไปนะคะแขกไปไทยมากก็จะมี จะบ่เลอะปานใด จะบ่ค่อยเลอะเนาะค่ะนี่ ก็จะมีสถานที่กว้างๆนะคะสถานที่กว้างๆนี่แหละค่ะจะทำตามที่ได้ฝันเนาะค่ะ กะ ยิ่งนับมือก็ยิ่งคล้ายๆความฝันเลยนะคะคือ ท่านบอกให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้นะคะเพิ่นก็บอกว่า บ้านคำปะกั้งคำแสนสุขคำรุ่งเรือง คือมีสถานที่ท่องเที่ยว เนาะค่ะมันคือมีสถานที่ท่องเที่ยวที่แม่ครูฝันตะกี้เนาะค่ะเพิ่นนั่นเพิ่นให้แม่ครูมาเพิ่นว่าเอาไปสร้างให้แหน่เพิ่นให้ตอนนั้นเนาะค่ะนั่นก็คือ073เนาะค่ะแล้วก็19เนาะค่ะให้แม่ครูมาก็เลขออก19เนาะ แล้วงวดต่อมาเนาะค่ะเพิ่นก็ให้มากนั่นก็คือ903เนาะค่ะ แล้วก็มาให้อีก72นะคะ70 90นะคะให้ จนได้ องค์ปู่พญานาคมาเนาะค่ะแล้วก็มาให้อีกนั่นก็คือ093เนาะค่ะได้ตรงๆคือกันนะคะและก็915อีกนะคะโอ้ยหลายงวดค่ะ เว้าไปเลยว่า เลของค์ปู่พญานาคเรานะคะส่วนมากนะคะส่วนมากจะเป็นนะคะจะเป็น1991กับ 0990 นะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแม่ครู่จะเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งนะคะให้เดี๋ยวคลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เป็น EP 2นะคะ สวัสดีค่ะ